สรุปการจัดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ครั้งที่ สามสิบเจ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จังหวัดลพบุรีโดยทุกภาคส่วนได้ร่วมใจกันจัดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ที่พระนารายณ์ราชนิเวศน์และโบราณสถานใกล้เคียง ในช่วงระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึง ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนารายณ์มหาราช และสืบสานศิลปวัฒนธรรมอันดีงามของท้องถิ่น ส่งเสริมการศึกษาเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ และส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดลพบุรี กิจกรรมภายในงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ครั้งที่ สามสิบเจ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เริ่มต้นจากการทำบุญเมืองในวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุ อำเภอเมืองลพบุรี ในช่วงเวลาก่อนการจัดงาน จังหวัดลพบุรี ได้จัดพิธีขอพระบรมราชานุญาตการจัดงาน เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่คณะกรรมการ และผู้ที่เกี่ยวข้องกับการจัดงานทุกฝ่าย เมื่อวันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ พระที่นั่งดุสิตสวรรค์ธัญมหาปราสาท ภายในพระนารายณ์ราชนิเวศน์ โดยเมื่อวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จังหวัดลพบุรีได้จัดกิจกรรมเดินรณรงค์เชิญชวนชาวลพบุรีแต่งไทยทั้งเมือง โดยเชิญชวนชาวลพบุรีแต่งกายด้วยชุดไทยในรูปแบบต่างๆ ซึ่งจังหวัดลพบุรีโดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดลพบุรี จัดขบวนรณรงค์แต่งไทยประกอบด้วยขบวนแต่งไทยของหน่วยงาน องค์กร สถาบันการศึกษา ภาคส่วนต่างๆ และอำเภอเมืองลพบุรีจำนวนกว่า สามพันห้าร้อย คน และอำเภอต่างๆ อีก สิบ อำเภอ ได้จัดขบวนรณรงค์เชิญชวนแต่งไทยทั้งเมืองเช่นเดียวกัน เป็นการแสดงถึงความพร้อมเพรียงและความเป็นอัตลักษณ์ของการแต่งไทย นุ่งโจง ห่มสบาย ซึ่งชาวลพบุรีพร้อมใจกันแต่งไทยทั่วทั้งจังหวัด ตั้งแต่วันที่ สิบห้า มกราคม จนสิ้นสุดการจัดงาน คือวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กิจกรรมเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์การจัดงานได้แก่ การแต่งไทยสายย่อในวันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นการออกกำลังกายด้วยการเต้นแอโรบิกหรือรำ โดยแต่งกายชุดไทยในหลากหลายรูปแบบ เพื่อแสดงให้เห็นว่าสามารถแต่งชุดไทยทำกิจกรรมได้หลากหลาย วันที่ สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สโมสรโรตารี่พระราเมศวร ยังได้จัดกิจกรรมแรลลี่ชุดไทยไหว้พระดี เส้นทางลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา อ่างทอง และสิงห์บุรี เพื่อประชาสัมพันธ์ก่อนการจัดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ครั้งที่ สามสิบเจ็ด กิจกรรมด้านวิชาการ จังหวัดลพบุรีได้มอบหมายให้มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี จัดแสดงนิทรรศการเทิดพระเกียรติ สมเด็จพระนารายณ์มหาราช การเสวนาทางวิชาการ แต่งตัวอย่างไรให้ปังเข้าวังพระนารายณ์ ในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ลานกิจกรรมชั้นสอง ห้างสรรพสินค้า โรบินสันไลฟ์สไตล์ลพบุรี นอกจากนี้ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดลพบุรี ยังจัดแสดงนิทรรศการตำรับโอสถพระนารายณ์ ซึ่งเป็นตำรับยาในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ในพื้นที่เขตพระราชฐานชั้นกลาง วันศุกร์ที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในช่วงเย็น นางสาวซาบิดาไทยเศรษฐ์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ได้ร่วมชมขบวนแห่ประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ ณ จุดชมขบวนบริเวณพระปรางสามยอด และได้เป็นประธานในการเปิดงาน ณ เวทีกลางภายในพระนารายณ์ราชนิเวศน์ ซึ่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ได้กล่าวชื่นชมชาวลพบุรีที่ได้สร้างอัตลักษณ์เรื่องการแต่งไทยได้อย่างเข้มแข็ง วันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพ สมเด็จพระนารายณ์มหาราช จังหวัดลพบุรีได้จัดพิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์จำนวน หกสิบ รูป ภายในเขตพระราชฐานชั้นนอก พระนารายณ์ราชนิเวศน์ และพิธีบวงสรวงดวงพระวิญญาณ สมเด็จพระนารายณ์มหาราช ณ พระที่นั่งดุสิตสวรรค์ธัญมหาปราสาท โดยมีการแสดงถวายและการรำบวงสรวงที่มีผู้ร่วมรำเต็มพื้นที่ ลานหน้าพระที่นั่งดุสิตสวรรค์ธัญมหาปราสาท และพิธีบวงสรวงดวงพระวิญญาณของสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ณ พระที่นั่งพิมานมงกุฎ ภายในพระนารายณ์ราชนิเวศน์
ในช่วงเย็นของวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
พี่น้องชาวจังหวัดลพบุรีได้ร่วมกันในพิธีสำคัญคือ พิธีเทิดพระเกียรติและรำบวงสรวง สมเด็จพระนารายณ์มหาราช ที่บริเวณพระบรมราชานุสาวรีย์ สมเด็จพระนารายณ์มหาราช เป็นการแสดงพลังของพี่น้องชาวจังหวัดลพบุรีจากทุกอำเภอรวมมากถึง ห้าพันแปดสิบห้า ท่าน ร่วมพิธีเทิดพระเกียรติและรำบวงสรวง โดยมีนางสาวสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม เป็นประธานร่วมรับชม ปรากฏเป็นภาพยิ่งใหญ่ ตระการตาและสมพระเกียรติ กิจกรรมไฮไลท์ที่ได้รับความสนใจจากพี่น้องประชาชน และเป็นที่กล่าวถึงอย่างมาก คือการแสดงประวัติศาสตร์จินตนาการ ซึ่งทางเทศบาลเมืองเขาสามยอด เป็นหน่วยงานรับผิดชอบ มีการใช้เทคนิคสมัยใหม่ โดยมีการถ่ายทอดเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ ด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่ แสง สี เสียง และสื่อผสม ทรี ดี Projection Mapping and Lighting มีการแสดงผ่านบทเพลงและดนตรี พร้อมกับโปรดักชันที่ยิ่งใหญ่ตระการตา รวมถึงทีมงานอีกนับร้อยชีวิต ทำให้มีความน่าสนใจและเพลิดเพลินตลอดการแสดง กิจกรรมต่างๆ ทางจังหวัดได้ร่วมกับหน่วยงานต่างๆ จัดขึ้น ทุกกิจกรรมได้รับความสนใจจากผู้เที่ยวชมงาน อาทิ กิจกรรมทางด้านศาสนา ได้แก่ การแต่งไทยไหว้พระเสริมบารมี ที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุ กิจกรรมสวดมนต์พระปริตรรามัญ ณ ตึกพระเจ้าเหา การสักการะสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ณ พระที่นั่งดุสิตสวรรค์ธัญมหาปราสาท กิจกรรมทางวัฒนธรรม ได้แก่ ลานวัฒนธรรม ตลาดซาโมน เครือข่ายวัฒนธรรมจังหวัดลพบุรี สาธิตการทำอาหารพื้นถิ่นจังหวัดลพบุรี สินค้าโอท็อป ตลาดย้อนยุคแลกเบี้ย ตลาดต้องชม ทหารวังเปลี่ยนเวรที่ประจำอยู่ที่ประตูวัง การแสดงละครลิงคณะประกิตสิทธิพระการ ซึ่งเป็นที่ชื่นชอบและเรียกเสียงหัวเราะจากผู้ชม การแสดงหมากรุกคนที่ได้รับความสนใจจากผู้ชม เต็มขอบหน้าเวทีกลาง กิจกรรมแต่งไทยจดทะเบียนสมรส ซึ่งจัดพิธีมงคลสมรสแบบธรรมเนียมไทย โดยบ่าวสาวแต่งกายชุดไทยร่วมกิจกรรม ในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยในปีนี้เป็นปีแรกที่มีการปรับปรุงกฎหมายสมรสเท่าเทียม จึงเป็นกิจกรรมที่สร้างสีสันและหวานชื่นให้กับงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชในครั้งนี้เป็นอย่างมาก กิจกรรมที่จัดโดยภาคประชาชนได้แก่ กิจกรรมประติมากรรมเรียงอิฐและโบราณสถานยาตรา การประชันกลสด ยกสยามแฟนพันธุ์แท้ การประกวดวาดภาพระบายสี การแสดงลิเก คณะเทพสตรีบันเทิงศิลป์จากมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี รวมมนต์เพลงลพบุรี การแต่งไทยรำไทยเก๊ก ล้อมวงเสวนาเรื่องเมืองลพบุรี นั่งแคร่แลฟังดนตรีที่โบราณสถานวัดปืน
โดยชมรมอนุรักษ์โบราณวัตถุสถานและสิ่งแวดล้อมจังหวัดลพบุรี
การแข่งหมากรุก จัดโดยมูลนิธิลพบุรีสามัคคีสงเคราะห์ที่ศาลลูกศร การแสดงระบำลพบุรีที่พระปรางสามยอด โดยในปีนี้มีการประกวดธิดา เทพบุตร หนูน้อยปรางสามยอด ซึ่งปีนี้จัดขึ้นเป็นปีแรก ในระหว่างการจัดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภายในพระนารายณ์ราชนิเวศน์ โบราณสถานต่างๆ และสถานที่สำคัญได้รับการตกแต่งอย่างสวยงาม ไม่ว่าจะเป็นพระที่นั่งสุทธาสวรรค์ โดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดลพบุรี การตกแต่งสวนนารายณ์นฤมิต เขตพระราชฐานชั้นกลาง โดยเทศบาลตำบลเขาพระงาม การประดับตกแต่งปรางแขกด้วยดอกไม้เมืองหนาว โดยเทศบาลตำบลท่าศาลา การประดับตกแต่งและกิจกรรมที่บ้านวิชาเยน โดยเทศบาลตำบลโคกตูม และการประดับตกแต่งสวนราชานุสรณ์ กิจกรรมของนักเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรี การประดับไฟที่พระปรางสามยอด และการประดับไฟบริเวณพระบรมราชานุสาวรีย์ สมเด็จพระนารายณ์มหาราช ทุกสถานที่มีความสวยงาม สว่างไสว สมพระเกียรติเป็นอย่างยิ่ง สำหรับการแสดงเวทีกลาง เรามีการจัดแสดงสลับสับเปลี่ยนสีสันในทุกคืน มีทั้งการแสดงศิลปะวัฒนธรรม การแสดงดนตรีลูกทุ่ง โรงเรียนวินิตศึกษา การแสดงของกลุ่มชาติพันธุ์ การแสดงละครนอก การแสดงโปงลาง การเดินแบบผ้าไทยใส่ให้สนุก การประกวดธิดาละโว ชิงมงกุฎเพชรแท้รูปดอกพิกุล การประกวดร้องเพลงกำนันผู้ใหญ่บ้าน จากข้อมูลที่สำนักงานสถิติจังหวัดลพบุรี ได้เก็บข้อมูลจำนวนผู้ที่มาเที่ยวชมงานสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตลอด สิบ วัน ปรากฏว่า มีผู้เที่ยวชมงานกว่า สองแสนหกหมื่นสี่พันเก้าร้อยหกสิบห้า คน การจัดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปิดฉากจบลงด้วยความสวยงาม เป็นที่ประทับใจของนักท่องเที่ยว และเป็นความภาคภูมิใจของชาวลพบุรี ทุกภาคส่วนที่ได้ร่วมแรง ร่วมใจ จัดงานนี้ขึ้น เพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนารายณ์มหาราช องค์พระมหากษัตริย์ ผู้ทรงมีความเมตตากรุณา ต่อแผ่นดินลพบุรี หรือระโวธานี และยังเป็นการขับเคลื่อนนโยบาย ส่งเสริมการยกระดับซอฟต์พาวเวอร์ ด้านงานประเพณีของประเทศอีกด้วย
จะสร้างชีวิตงดงามใครมีต่อไป ขอแทนพระคุณแด่องค์นารายณ์พื้นดินนี้ไงแผ่นดินพระนารายณ์ลพบุรี พื้นดินนี้ไงแผ่นดินพระนารายณ์ลพบุรี